ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ คดีนี้เป็นอาญาแผ่นดิน ดีเอสไอ เผยคดีแตงโม รับเป็นคดีพิเศษได้แม้แม่ไม่ต้องการ นายไตรยฤทธิ์ เตมะหิวงศ์ อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ พร้อมด้วยคณะแพทย์จากสถาบันนิติเวชวิทยา สตช.และคณะแพทย์จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ กระทรวงยุติธรรม แถลงการประชุมร่วมกับคณะแพทย์ เพื่อวางแผนการสืบสวนสอบสวน กรณีการเสียชีวิตของนางสาวภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์ หลังจากนางสาวรสนา โตสิทธิตระกูล และนายทิติธรล้ำเหลือ ร้องขอให้รับคดีนี้ไว้เป็นคดีพิเศษ นายไตรยฤทธิ์ระบุว่า วันนี้เป็นการประชุมคณะทำงานครั้งแรก ร่วมกับแพทย์ผู้ชันสูตรศพร่างแตงโม เพื่อหาความจริงจากการผ่าชันสูตรทั้งสองครั้ง และจากนี้จะดำเนินการร้องขอผลการตรวจสอบพยานหลักฐานจากนิติวิทยาศาสตร์จากชุดสืบสวน เพื่อรวบรวมข้อมูลเสนออนุกรรมการกลั่นกรองพิจารณาคดีเข้าเงื่อนไขที่จะรับไว้เป็นคดีพิเศษหรือไม่ ซึ่งหากเข้า 5 หลักเกณฑ์ หรือมีพยานหลักฐานใหม่ สามารถเสนอให้คณะกรรมการคดีพิเศษ ที่มีนายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน มีคำสั่งให้โอนย้ายคดีนี้ มาอยู่ในความรับผิดชอบของ ดีเอสไอ ได้ทันที โดยตั้งเป้าในชั้นคณะอนุกรรมการจะมีความชัดเจน ก่อนวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ และจะเสนอให้คณะกรรมการคดีพิเศษ มีมติไม่เกินต้นเดือนพฤษภาคม ขณะที่พันตำรวจโทพเยาว์ทองเสน รองอธิบดี ดีเอสไอ ชี้แจงว่า หากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสรุปสำนวนคดีให้อัยการส่งฟ้องก่อนที่ ดีเอสไอ จะมีมติ ก็จะถือว่าเป็นการยุติกระบวนการสอบสวนทันที โดยไม่สามารถโอนย้ายได้ ทั้งนี้อธิบดี ดีเอสไอ ยืนยันว่า แม้นางพนิดาศิรยุทธโยธิน แม่ของแตงโม จะไม่ต้องการให้คดีของลูกสาวเป็นคดีพิเศษ ดีเอสไอ ก็มีอำนาจจะดำเนินการ เพราะกรณีนี้เข้าข่ายความผิดที่เป็นอาญาแผ่นดิน ยอมความไม่ได้ แม้ครอบครัวจะยอมความไม่เอาเรื่องก็ตาม นางรสนา โตสิตกูล หนึ่งในผู้ร้อง ขอให้กรมสอบสวนคดีพิเศษ เดินทางมาร่วมฟังคำแถลงของคณะกรรมการทำงาน เพื่อวางแผนการสืบสวนสอบสวน กรณีการเสียชีวิตของนางสาวภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์ว่าจะมีการรับเรื่องนี้เป็นคดีพิเศษหรือไม่ หากไม่รับจะต้องชี้แจงให้ได้ว่าเพราะเหตุใด เพราะส่วนตัวมองว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่สามารถตอบข้อสงสัยของสังคมได้ ทำให้ยังมีความเคลือบแคลงในหลายประเด็น ทั้งเรื่องของบาดแผล คำให้การพยานหลักฐาน ดังนั้นแม้จะมีการสรุปสำนวนคดีแตงโม เป็นอุบัติเหตุก็คงไม่มีใครเชื่อ และอาจทำให้เกิดข้อครหาว่าแม้แต่ทำผิด มีเงินก็ไม่จำเป็นต้องรับโทษ แล้วสังคมจะอยู่ต่อไปได้อย่างไร ส่วนตัวมองว่า ดีเอสไอ ควรรับคดีนี้ไว้เป็นคดีพิเศษ เพื่อหาความจริง และเพื่อถ่วงดุลกับการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ พร้อมยืนยันแม้นางพนิดาศิรยุทธโยธินแม่ของดาราสาวแตงโม จะไม่ต้องการให้เป็นคดีพิเศษ แต่ก็สามารถดำเนินการได้ เพราะคดีนี้เป็นอาญาแผ่นดิน และเป็นความผิดที่ส่งผลต่อชีวิตประชาชน จึงเข้าข่ายที่ ดีเอสไอ สามารถรับไว้เป็นคดีพิเศษได้ เพียงยืนยันต้องการความจริง ไม่ได้หิวแสง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ